ทำไมผมแกะแล้วมันไม่ง่ายเหมือนคนอื่นเขาอะ SAR ซองแรก SAR ซองแรกเอ้ย การ์ดบอลว่ะ แล้วสีฟ้าๆอย่างนี้ เอ้ย อะไรวะ Master Ball เหรอ SAR ว่ะ บอกอีวุยมาแล้ว คือผม pre-order ไป1เดือนก่อนใช่ไหม แล้วคือเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ คือผมเลยรีบวิ่งไปเอามาเลยเว้ย มันเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมชอบมากๆอ่ะ จะรออะไรไปรีบเปิดกันเลย นี่อีวุย แต่ประเด็นตอนนี้คืออะไรรู้ไหมที่ผมอยากได้ที่สุดในตอนเนี้ยคืออีวุยเว้ยไม่ใช่แบ็กกี้นะ คือแบ็กกี้ก็อยากได้เว้ย art มันสวยมาก แต่ว่าที่ผมอยากได้ที่สุดอ่ะคืออีวุยเพราะว่าผมชอบอีวุยมาก แล้วก็รองลงมาก็แบ็กกี้แหละ แล้วก็เป็นนิมเฟียสองใบนี้คือโคตรสวย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เขาใส่ top loader มาให้ด้วยว่ะ การ์ดโคตรสวยอะโคตรน่ารักอะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่รู้จักผมนะ คือผมอะไม่ได้เล่นการ์ดโปเกมอนเลยนะ คือผมอะเป็นแบบ collector อะแบบเป็นนักสะสมเฉยๆ คือผมไม่รู้หรอกว่าการ์ดไปเนี่ยมันเก่งหรือเปล่า ความสามารถอะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่คือแบบอีวุยอะผมชอบอีวุยมากอะทำไมมันน่ารักขนาดนี้วะ ดูดีแบบโอ้โหแหงนท้องอย่างนี้แบบถ้ามีตัวจริงนี่แบบอยากขยุ้มพุงน้องจริงๆเลย ผมขอเปิดแค่2กล่องแล้วกัน พอดี2กล่องเนี่ยผมอยากเก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็ก่อนจะเปิดการ์ดก็แน่นอน ผมเตรียมมาแล้วซอง เตรียมการ์ด saver เอาไว้อีก 4 อันนะ คือจริงๆอ่ะปกติผมก็จะใส่ top loader แหละ แต่ว่า top loader ผมแม่งหมดเว้ย เหลือแต่การ์ด saver นะ ก็เลยแบบว่ารอบนี้ก็เลยใช้การ์ด saver ไปก่อนแล้วกัน โอเค มาดูตัวกล่องกันก่อนดีกว่า ผมว่าซองมันน่าจะสวยกว่านี้แน่ๆเลย เทศกาลเทรัสตัล EX นี่นะกล่องก็จะมีน้องวุยเทราปากอสโอกาปอง แล้วก็มีแบ็กกี้ แล้วก็มีนิม ไม่ใช่นิมเฟีย มีกาเซียด้วยนะครับ แน่นอนบล็อกเนี้ยยังไงผมอยากได้อีวุยมากเลยเว้ย คืออยากได้แต่อีวุยแหละ คือเทรนเนอร์ไม่มีอันไหนที่อยากได้เป็นพิเศษนะ มอนตัวอื่นก็ไม่มีที่อยากได้เป็นพิเศษเหมือนกัน โอเคมาเริ่มเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่า กล่องสวยจริง ดูดิ หน้ากล่องโคตรสวย โอ้โหไม่กล้าแกะเลย โอเคแล้วก็เปิดด้านข้างตรงนี้ มันกลับมาเป็นแบบเหมือนแบบที่เปิดขนมอย่างนี้อีกแล้วอะ อ้าวทำไมผมแกะแล้วมันไม่ง่ายเหมือนคนอื่นเขาอะซองอย่างสวยอะดูดิเว้ยแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดอย่างนี้นี่ centering มันดูเหมือนเบี้ยวไปด้านซ้ายนิดนึงนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรมันก็แค่ซองเนาะเชื่อซองมันสวยจริงว่ะบล็อกนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นบล็อกเล็กนะครับผมมันจะมีแค่ 10 ซองเท่านั้นเอง แต่ว่าใน 1 ซองเนี่ยมันจะมีการ์ดมาให้ 10 ใบเลยนะครับ อันนี้ผมก็ขอพูดไว้ก่อนนะครับว่าจริง ๆ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแบบเป็นคนที่ชอบเวลาเปิดซองเนี่ยชอบใช้กรรไกรเพราะว่าหลายคนเขาจะชอบแบบว่าเอานิ้วฉีกด้านข้างหรือว่าเอานิ้วฉีกด้านหลังใช่ไหมซึ่งผมรู้แหละว่าฉีกด้านหลังอ่ะมันก็ค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่า รู้สึกว่าการฉีกอ่ะยังไงมันก็เสี่ยงที่จะแบบทำให้มุมการ์ดอ่ะมันมี damage เกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าการตัดอ่ะมันชัวร์กว่าคือยังไงการฉีกอ่ะมุมซองยังไงมันก็มีโอกาสที่มันจะไปชนขอบด้านข้างอยู่ดีนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าใช้กรรไกรตัดสำหรับผมเนี่ยมัน safe กว่าซองแรกปุ๊บ ขอความร่วมมือเป็นอีวุยด้วยน่ารัก โอ้แมลงมอสเหล็กเพิ่งเห็นชื่อไทยของไอตัวนี้นะเนี่ยโอ้ยคิจิคิกิสึโอ้โหชื่ออ่านยากจริงๆเลย แล้วก็อุ๊ยโปเกบอลเหรอการนำทางของนักสำรวจเฮ้ยการ์ดสวยการ์ดสวย ก็ เอ้ยเดี๋ยวนะ SAR ซองแรก SAR ซองแรกเดี๋ยวนะซองแรก SAR ถามจริงเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นอีวุยด้วยนะเดี๋ยวนะ ข้างบนอะไรอ่ะ เฮ้ยเห็นไหมเห็นธาตุธรรมดาไหม อีวุย SAR EX อีเชี่ยโคตรสวยโคตรสวยอ่ะเล่นแต่ซองแรกเลยอ่ะโอเคใส่ซองโอเคสบายใจได้ปอดหนึ่งแล้วเพื่อความปลอดภัยผมเอาไปใส่ใน card saver เลยดีกว่าใครมันจะไปคิดว่าจะได้ซองแรกกันวะ SAR EV คือมันออกง่ายหรือว่ามันออกอะไรวะโอเคใส่ card saver เรียบร้อยซองแรกก็เอาผมเลยว่ะ EV SAR ใบอื่นนี่คือไม่ต้องดูแล้วมั้ง <laughs> คือการ์ดของเล่นอ่ะผมไม่รู้นะว่าอะไรมันเล่นได้ไม่ได้ที่เหลือทั้งตั้งนี่ต้องเปิดไหมเนี่ย ลูจาบูก็กิ้วการ์ดเอ้ย RR ว่ะ ขอเป็นอีวุยได้ไหมตระกูลอีวุยได้ไหมง่าสายฟ้า Thunder EX โอ้โคตรสวย โอเคจริงๆแค่การ์ด RR ของตระกูลอีวุยคือมันก็สวยมากแล้วนะ9ใบจริงๆผมอยากเก็บ RR ให้ครบเลยนะแบบคิดดูแบบใส่แฟ้มทั้งหน้าแล้วแบบแม่งมี9ใบครบนี่คือแบบ โคตร fulfill จริงๆ โนโกกัจจิโอ้ยมิไรดอน เอ้ยการ์ดบอลว่ะแล้วสีฟ้าๆอย่างนี้กาเซียหรือว่าชาวเวอร์สหรือเปล่า อ๋อวันนี้เอ้ยตัวเชี่ยสวยว่ะเฮ้ยวันนี้โนโกะเอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งเห็น Master Ball ว่ะ Master Ball วันนี้โนโกะเฮ้ยสวยสวยสวยถ้าเป็น Master Ball อยากได้เป็นอีวุยนะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไปเป็น RR โอ มาชิมาชิระฟอยล์ของ Master Ball คือสวยมากเลยนะรู้สึกโปเกมอนไม่เคยทำฟอยล์อย่างนี้ปะ คือผมไม่เคยมีการ์ดที่เป็นฟอยล์อย่างนี้นะสวยมากอ่ะสวยสวยโอเคมาซองที่3ปึ๊บ ปึ๊บโอ้มาชิมาชิระแบบ R ธรรมดายูกิเมโนโกะแล้วก็ RR สีฟ้าอีกแล้ว ขอเป็นตระกูลอีวุยได้ไหมรอบนี้ ก้าวกาปองเอ้ยแต่ว่าเอ้ยสวยว่ะโอเคแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว โอ้โมริเปโกะ แล้วก็ชาวเวอร์สแล้วก็ใบต่อไป RR เฮ้ยแบ็กกี้ EX เชี่ย โคตรสวยเบลนี่เป็นหนึ่งในการ์ดเทรนเนอร์ที่ผมว่าน่ารักมากเลยนะแต่ว่าการ์ดมันไม่ค่อยเก่งใช่ไหมเพราะว่าผมเห็นมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อ่ะในตลาดอ่ะโอเคได้ EX ของ EV มาเพิ่มและอีกร่างหนึ่งผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแบบว่าทุกซองมันจะการันตี RR ขึ้นไปอย่างน้อย1ใบอะนะก็คือแบบการันตี EX แน่ๆอย่างน้อย1ซองใช่ไหมปึ๊บโอเคครับโบปึ๊บ โอเคโคไรดอน แล้วก็เป้าเจี้ยน แล้วก็ใบต่อไปเป็น EX เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เอสเปคว่ะ เอสเปคเป็น ไซโคนเก็บคืนโปเกมอน ไอเอสเปคการ์ดสวยว่ะ คือผมไม่รู้นะว่าเอสเปคที่แบบว่าเขาเล่นกันนะใบไหนมันเก่งไม่เก่งอ่ะ คือผมไม่รู้หรอกว่าใบนี้มูลค่ามันเท่าไหร่แต่ที่ผมรู้คือเอสเปคอ่ะ แม่งสวยเว้ย สีแม่งโคตรสวยเลย อีรุกาแมนเอ้ย อันนี้ก็สวย จริงๆ อีรุกาแมนนี่มันเป็นตัวที่แบบว่าผมรู้สึกมันเท่มากเลยนะร่างสามมันนะถึงแม้ร่างหนึ่งกับร่างสองมันจะแทบไม่ได้ต่างกันเลยก็เหอะ โอ้โพฟินมิตรภาพ โพฟินนี่เห็นช่วงนึงเหมือนเขาเล่นกันใช่ไหมอ่ะ ผมเห็นมีช่วงนึงเห็นเขาขายกันอยู่ไอ้โพฟินสีทองอ่ะ โอเค โยโนสุกุ หนามเหล็ก แล้วก็ เฮ้ย อะไรวะ Master Ball เหรอ Master Ball สีม่วงๆงี้ เอฟี่หรือเปล่า เอเคซี่ว่ะ Monster Ball เคซี่เฮ้ยแต่ว่า ชอบจริงว่ะ ฟอยล์แบบ Monster Ball เงี้ย คือสวยมาก ก็ไปต่อไปเป็น อุ้ย ไปต่อไปเป็นอะไรอ่ะ สีชมพูเหมือนกันเลย นี่พลังจิตมาแล้วต้องเป็นพลังจิตเหมือนกัน แล้วก็ต้องเป็นเอฟี่ด้วย ใช่ไหม เอ้ยนิมเฟียว่ะ นิมเฟียสวยจริง เฮ้ยนิมเฟียโคตรสวยอ่ะเชี่ยนิมเฟีย EX โคตรสวยเลย โอเคได้มา1ใน3แล้วของอีวุยทุกร่าง ขาดอีก6ร่างคอเล็กเล่นกกจิ โบรอน จันคำรนแล้วก็อวี่หวี <laughs> ชอบชื่อจริงๆเลยตัวเนี้ย แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น สีดำว่ะ แต่ว่าไม่ใช่แบ็กกี้แน่ๆอันเนี้ย เป็น ซึจิคิกิสึโหชื่อ <laughs> เห็นการ์ดใบนี้เป็นการ์ดใช้งานใช่ปะโอเคแล้วก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมปึ๊บโอเค จะเบิ้ลมันจะมีเบิ้ล SAR บ้างไหมได้ข่าวว่าที่ญี่ปุ่นนะมันมีแบบว่า God Pack อยู่นะแบบทั้งซองแม่งมีแต่แบบ SR อะไรเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บ ฉงเจี้ยน แล้วก็อุ้ย booster โอ้ยอยากได้อย่างเงี้ยแต่เป็นแบบ Master Ball น่ะ <laughs> แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น สีแดงว่ะ booster แน่ๆเลยว่าด้านหน้ามาเป็น booster อย่างเงี้ย สีแดง โอกาปองว่ะ <laughs> ไม่ใช่ booster หรอ โอกาปองใส่หน้ากากโอเคซองสุดท้ายของบล็อกแรกเปิดดีไหมอ่ะเปิดไปเถอะซองสุดท้ายของบล็อกแรก ปึ๊บ อุ้ยเกษากระพือ Thunder แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น แต่ไม่น่าใช่ Thunder เพราะว่าถ้าเป็น EV มันต้องเป็น Terastal ใช่ปะ แขนเหล็ก EX โอเคแล้วก็ที่เหลือโอเครู้เรื่องอุ้ยมีทาโร่ด้วยจริงๆมันมีทาโร่ของบล็อกนึงอะผมจำไม่ได้ว่าบล็อกไหนอะคือทาโร่น่ารักมากเป็น SAR แต่ว่าน้องไม่ค่อยเก่งใช่ไหมเห็นราคามันไม่แพงโอเคเดี๋ยวไปเปิดอีกบล็อกนึงกันเลยบล็อกแรกผลประกอบการซองแรกคือจริงๆแบบ จริงๆนะเอาจริงๆนะคือถ้าจะเปิดเอาคุ้มอย่างเดียวนะเปิดซองแรกจบแล้วผมก็ไม่ต้องเปิดซองอื่นแล้วเว้ย แต่เปิดที่เหลือคือแบบเปิดเอาสนุกไงโอเคไปเปิดอีกกล่องหนึ่งกันเลยดีกว่าทุกคนคิดว่าแบ็กกี้มันจะอยู่ในกล่องไหนอ่ะผมว่ามันน่าจะตรงกลางแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาผมเลือกอะไรไปแล้วอ่ะมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะผมจะเลือกอันที่มันอยู่ข้างๆละกันผมจะเปิดบล็อกนี้แล้วกันนะคือแบบเอาจริงๆไม่ต้องเป็นแบ็กกี้ก็ได้นะคือแบบตัวอะไรก็ได้เว้ยที่แบบตระกูลอีวุย SAR ขอแค่ตระกูลวุยเว้ยเพราะว่าซื้อกล่องวุยมันต้องได้อีวุยซิมไม่เอาอย่างอื่นนะอึ๊บ ผมเปิดอะไรผิดหรือเปล่าวะกล่องที่2มา2แรก SAR อีกก็ได้นะ วานิโนโกอีวุยบิดิวรัน ติงลู่อุ้ยการ์ดนี้การ์ด art แม่งเท่ว่ะแล้วก็อีกอันนึงเป็น RR เป็นเพิงทะลวงเป็นเอนเต้ในอีกฟอร์มหนึ่งนะเพิงทะลวง EX อ่าฮะ อาโนโฮรากุสะอันนี้มอน gen 9เลยวะเนี่ยทำไมรู้สึกว่าตัวมันไม่คุ้นเลย อ๋อได้แล้วก็ RR ว่ะทาราสตอล เอฟี่เออไม่ซ้ำเว้ยตระกูลอีวุย RR ไม่ซ้ำโอเคได้น้องวุยมาใส่ตัวแล้ว เซราโอล่า โยนัวแล้วก็ อุ๊ยอันนี้น่าจะยาชิมาเชลาอีกปะ อุ้ยอีเนอินุอ่ะ <laughs> ชอบชื่อจริงเลยไอ้พวกเนี้ยยาบาโชชะ ซึจิคิริสึมอนสเตอร์บอลของบาจิคีสีเขียวก็สวยว่ะแต่จริงๆผมชอบสีฟ้ามากกว่านะแล้วก็อุ้ย อาว่ะน่าจะตระกูลอีวุยเหมือนกันปะเห็นเป็นเทลัสเงี้ย ปึ๊บเอ้ยลิเฟียโอ้ยตระกูลอีวุย EX มาคือไม่ซ้ำเลยนะสองกล่องเนี้ยมอดเหล็ก โมรุเปโกะแล้วก็ อาว่ะ เชี่ย S S R อุ้ยยะ S R ยังไม่มาเลยว่ะสักใบเป็นอะไรอ่ะโอ้ซาฟโกเหรอเป็นร่างสองของคอลเลกเลนะคือในโปเกมอนโกผมยังแม่งไม่มีสักทีเลยเว้ยคือคอลเลกเล IVDD แม่งยังหาไม่ได้เลยในโปเกมอนโกอ่ะโคไรดอนอีกแล้ว จีแลนด์แล้วก็ มายัง เฮ้ยอะไรอ่ะ มอนสเตอร์บอลเหรอ เฮ้ยสีขาวๆอีวีปะมันมีอีวีอย่างงี้ปะวะ เดี๋ยวนะ โอ้โหเลจิกิกัสมอน เลจิกิกัสมอนสเตอร์บอลโอเคแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นอะไรอ่ะอาว่ะอีวีอีกไหมตระกูลวีอีกเปล่าปึ๊บอ๋อทันเดอร์อ๋อ อุ้ยกล้องสั่นเลยโอ้ซ้ำอ่ะโอ้โหเซ็งเลย <laughs> ได้อีวีซ้ำอ่ะขาดอะไรอีกอ่ะขาดกาเซียขาดกาเซียขาดชาวเวอร์ขาดบูสเตอร์ มารอบนี้ SR นี้โผล่ช้าเนี่ยบล็อกที่แล้วก็โผล่ไวเกินบล็อกนี้ก็ยังไม่มาสักทีโอโนสุกุ อีเนอินุแล้วก็ แขนเหล็กโหซ้ำอีกแล้วคือสำหรับนักสะสมนะไม่รู้หรอกว่าการ์ดอ่ะมันจะเก่งหรือไม่เก่งอ่ะแต่คือถ้าได้ซ้ำแบบได้ไม่ครบอะไรเงี้ยหรือได้การ์ดที่แบบมันไม่ได้อยากได้อ่ะมันเซ็งนะเว้ยนี่แหละเป็นเหตุผลที่แบบไม่ค่อยอยากเปิดเยอะด้วยแหละเพราะว่าถ้าได้ซ้ำเยอะแล้วมันจะแบบว่าเซ็งการ์ดโปเกมอนอ่ะส่วนใหญ่ผมจะซื้อแยกใบเอานะแบบนานๆทีถึงจะมาเปิดบล็อกเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวลูกรักผมไงอีวุยอ่ะมันแบบเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมชอบที่สุดเลยก็เลยแบบจัดมาซะเยอะเลย <laughs> มาซองนี้ SR มาอะยัง จงเจี้ยน Booster R อีกแล้ว แล้วก็ อุ้ย Monster Ball ว่ะ เอ๊ะ Monster Ball 2อันนี้น่าจะ Master Ball แล้วปะ บิริวรันเหรอ ชื่อมอน คือปกติผมจำแต่ดิวรันดอนนะไอ้มังกรตึกอะอันนี้เป็นมังกรสะพาน เอ้ยแต่มันไม่ใช่ Master Ball ว่ะ เป็น Monster Ball ธรรมดาเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะบล็อกนี้ไม่มี Master Ball เหรอ โอ้ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นอะไร R R ก็จะเป็นปึ๊บ โอ้โห ยาบาโชชะ แสดงว่าบล็อกนี้นี่ค่อนข้างเกลืออยู่นะเนี่ย เพราะว่า ไม่ได้ Master Ball นะได้แค่แบบ Monster Ball ธรรมดาเนี่ยมา3ใบ SR อยู่ใน2ซองนี้แหละ SR อยู่1ใน2ซองนี้แหละ ซองนี้หรือเปล่า คอเล็ก ชาวเวอร์สแล้วก็ SAR ว่ะ SAR เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ เดี๋ยวลุ้นอันสุดท้ายเลย โอเคมาเปิดซองสุดท้ายกันเลยดีกว่า อย่างน้อยอยากได้แบบ EX V อีกสักใบอะมันจะได้ไหม หรือว่ามัน limit แค่3ใบวะ อุ้ย Ace Spec ว่ะ เออว่ะลืม Ace Spec ไปได้ไงวะ เห็นขอบขอบเมื่อกี้โซเบลดเป้าเจี้ยน แล้วก็ Neutral Center เหรอ art สวยอยู่นะ โอเค อุ้ย โอกาปอง อุ้ย ลืมลุ้นเลยเมื่อกี้ได้โอกาปองซ้ำมาอีกใบหนึ่งมา ลุ้นกันดีกว่าว่ามันคืออะไร SAR เมื่อกี้เห็นสีนิดนึง แต่ว่าน่าจะไม่ใช่ตระกูลอีวุยว่าต้องมาดูกันอะ นะ ต่อสู้ไม่ใช่อีวุยแล้ว เป็นไรอะ โอกาปอง <laughs> โอกาปองหน้ากาก อะไรวะ โอกาปองหน้ากากฐานราก มันไม่ใช่อีวุยอ่ะ โห เลือกผิดแน่เลย ถ้าเลือกกล่องตรงกลางนี่อาจจะเป็นอีวุยก็ได้ จบและ2กล่องที่ผมเปิดมาสรุปกันเลยดีกว่าว่า2กล่องที่ผมเปิดเนี่ยผมได้อะไรบ้าง โอเคนะผมสรุปภาพรวมที่ผมได้มาเนี่ยคือเปิดมาอย่างแรกเลยเนี่ยซองแรกผมได้ EVEX SAR นะ ซึ่งแบบโคตรสวยจริงๆใบเนี้ยแบบเป็นใบที่แบบเป็นหนึ่งในใบที่ผมอยากได้ที่สุดในบล็อกนี้เลยนะ คือผมถึงรู้แหละว่ามูลค่าถ้าวัดที่มูลค่านะแบล็กกี้อ่ะมาเหนือสุด แล้วรองลงมาจากแบล็กกี้เนี่ยจะเป็นนิมเฟียนะผมแต่ว่าโดยส่วนตัวผมอ่ะผมชอบอีวุยที่สุดแล้วเว้ยในแบบอีวุยทุกร่างอ่ะผมชอบร่างแรกมันที่สุดนะ คือจริงๆอ่ะมันจะมีอีก art มันจะมี SAR อีก art หนึ่งนะที่แบบว่าผมชอบมากกว่า art นี้อีกแต่ว่า อันนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะ แล้วก็ SAR ของอีกกล่องนึงเนี่ยผมก็จะได้เป็นโอกาปองหน้ากากฐานล่า EX นะครับ ก็จริงๆเป็นหน้ากากที่ผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้นหน้ามันเท่าไหร่เลยนะไอ้หน้ากากอันเนี้ยผมจะชินกับไอ้สามสีอะไอ้สีฟ้าสีแดงสีเขียวอะอันนี้ไม่ค่อยคุ้นหน้ามันเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ตัวของการ์ดที่เป็นฟอยล์ของ Monster Ball เนี่ยมี Master Ball มาใบหนึ่งนะผมก็คือเป็นวานิโนโกะการ์ดที่เป็นแบบ Monster Ball อ่ะคือไม่ได้อีวุยสักใบเลยเว้ย แล้วก็ที่แบบแอบเซ็งอีกหน่อยก็คือแบบ EX ของ อีวุยอ่ะคือผมรู้แหละว่าเปิด2กล่องมันได้ไม่ครบหรอกแต่คือถ้าแบบว่าเปลี่ยนเป็นแบบตัวอื่นอ่ะคือเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะกาเซียไหมเปลี่ยนเป็นชาวเวอร์ไหมอะไรเงี้ยแบบให้มันไม่ซ้ำหน่อยอ่ะอันนี้คือแบบมันได้ซ้ำมาอันหนึ่งนะแบบทันเดอร์ได้มาซ้ำขาดอีก4แบบเลยนะของ EX ที่แบบยังไม่ครบแบบผมน่าจะไปหาซื้อแยกแหละ แล้วก็การ์ดเอสเปคเนี่ยก็ได้มา2ใบนี้นะผมไม่รู้ว่าในการเล่นเนี่ย2ใบนี้มันเก่งหรือเปล่าก็ใครที่เล่นก็มาบอกผมด้วยนะ แล้วก็ส่วนการ์ด RR เนี่ยเท่าที่ผมดูนะที่แบบว่าเห็นเขาใช้เล่นกันบ่อยๆเนี่ยก็ผมจะเห็นมีเนี่ยไอใบนี้เห็นว่าเขาใช้เล่นกันบ่อยอยู่นะครับแบบว่าเห็นเขาตามหากันอยู่อะใบอื่นผมก็ไม่มั่นใจว่าคนอื่นเขาเล่นแบบโอกาปองอะไรเงี้ยโอเคสำหรับในคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบในคลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็ช่วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการที่ผมเนี่ยอยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับคลิปโปเกมอนโกเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็เลยเอาไปลงใน Shorts ซะบ่อยกว่านะครับโอเคสำหรับในคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ